คลิปนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำวัดลำพญานะ ตรงนี้เป็นวัดลำพญา และตรงสนามด้านขวามือเราจะเป็นที่จอดรถ บริเวณนี้จอดรถฟรีนะ ที่จอดรถกว้างขวางมากนะ นู่นยาวไปนู่นเลย เราเดินทางมาจากพุทธมณฑลสาย 4นะ เราใช้เส้นทางมาจากพุทธมณฑลสาย 4 แล้วเราก็ขับมาทางเส้นทางที่จะไปยังอำเภอบางเลนนะ น่าจะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 3004 นะ ก็ขับตรงมาเลย 20 กิโลนะ ก็จะเจอป้ายบอกทางมายังตลาดน้ำวัดลำพญามาง่ายๆนะ เป็นตลาดน้ำที่อยู่ในตำบลลำพญาอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะ นู่นที่จอดรถใกล้ๆก็มีนะ ตอนนี้ก็จะจอดใกล้ตลาดมากขึ้นนะ ตลาดน้ำวัดลำพญาตรงนี้นะ เราเคยมาแล้วนะ เรามาเมื่อน่าจะประมาณสักปี2ปีมาแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเพิ่งจะฟื้นตัวจากโควิด คนเดินก็ยังไม่เยอะนะ มาปัจจุบันนะวันที่ 20 กันยายนปี 68 เราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ บรรยากาศของตลาดน้ำวัดลำพญาในปัจจุบันนะ 20 กันยายนปี 68 เดินมาก็จะเจอกับทางเข้า เป็นตลาดที่อยู่ภายในบริเวณวัดนะ แล้วก็จะอยู่ติดริมน้ำเลยนะ ทางที่จะเดินไปยังโซนตลาดที่อยู่ริมน้ำนะ เดินเข้ามาจะเจอกับสองฝั่งเลยนะ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราพาเดินดูฝั่งซ้ายก่อนนะ จะเป็นผักสดๆเลยนะ มีทั้งตลาดที่เป็นส่วนของชุมชนนะ โซนตรงนี้จะเป็นของแบบผักผลไม้นะฮะ แล้วขวามือเราเนี่ยจะเห็นนู่นตรงนู้นเป็นริมน้ำนะ แล้วก็จะเห็นกระสอบทรายมากั้นน้ำไว้ละ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกแล้วก็น้ำไหลมาจากทางเหนือเยอะนะ หนุนกระสอบทรายไว้ เป็นผักปลอดสารพิษนะเนี่ย ราคาดีงามเลยนะ โซนนี้นะจะเป็นโซนจำหน่ายสินค้าชุมชนนะเดี๋ยวเราพาเดินข้ามไปฝั่งที่เป็น ริมน้ำนะ โอ้โหน้ำขึ้น น้ำขึ้นนะช่วงนี้ มีบรรยากาศขายของบนเรือนะเนี่ย ตรงนี้ต้นแพเลยนะ เป็นทั้งแพอาหารมีร้านอาหารนะ มีร้านอาหารร้านส้มตำร้านอาหารตามสั่งขายนะ บรรยากาศดีมากๆนะ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูร้านขายของก่อนนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเรือ มีที่นั่งด้วยนะ บรรยากาศดีเลย เดินมาบนแพจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะ ฝั่งขวาก็มีของขายนะฝั่งซ้ายก็มีโอเคเราพาเดินฝั่งซ้ายนะ ขนมเปียกปูน ฝั่งนี้วิวดีเลยนะติดริมน้ำนะ ลอดช่องวัดเจ ทอดมัน ของขายเยอะมากๆนะ แหนมโบราณ ร้านค้าคึกคักมากๆอ๋อข้าวหลาม ค่ะ <laughs> ขอเดินก่อนนะ อันนี้เป็นกุ้งนะเนี่ยกุ้งเผาแบบนี้เลยนะเผาบนเรือเลยนะ ปลาเผา สดๆเลยนะ ใครมาเช้าๆนี่แบบ ของขายเพียบนะเนี่ยคนก็ยังไม่เยอะด้วยนะตอนนี้เรามาก็ประมาณ9 โมงนะ เวลา9 โมงกว่าๆนะที่เรามาตลาดเขาเปิดเช้านะ เรามาในวันเสาร์ที่ 20 กันยายนปี 68 นะตลาดที่นี่เขาปิด 5 โมงเย็นนะประมาณนี้นะ หมูสเต๊กกุ้งฝอย เรือก็มีทอดมันปลากายนะ สองฝั่งเลยนะ ริมแม่น้ำท่าจีน บรรยากาศดีจัง นะขายของบนเรือนี่เป็น ผลไม้แช่อิ่มนะ ถุงละ50 บาท เรามาช่วงนี้เป็นช่วงเวลา 9 โมงกว่าๆนะ คนยังมายังไม่แน่นนะ เดี๋ยวถ้าสายมานี่แน่นแน่นอนนะ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งเผานะ ชุดเล็ก100ชุดใหญ่150ถึง200นะ เนี่ยเผาแบบใหม่ๆเลยนะ มีปลาทอดด้วยนะ ขายบนเรือนะ ยายพายเรือขายหลายอย่างนะ มีทั้งกล้วย ก็เป็นสินค้าในชุมชนเลยนะ บริเวณแถบนี้เนี่ย เดินมาเรื่อยๆถึงโซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะ มีโต๊ะอยู่ตรงกลางนะ กลางแพนะ ให้นั่งรับประทาน เราสามารถซื้อร้านไหนก็ได้นะ แล้วก็มานั่งรับประทานที่โต๊ะตรงนี้นะ ร้านไอติมก็มีนะ ร้านข้าวหมูแดง ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ ขนมกุยช่าย น้ำสมุนไพร กาแฟสด มีหมดเลยนะ เป็ดอบน้ำผึ้งก็มีนะ อันนี้เป็นเรือที่ พาล่องเที่ยวนะ โอ้โห เป็ดตัวใหญ่ๆนะ ของกินเพียบนะ มาตลาดน้ำวัดลำพญานี่ไม่มีอดเลยนะ เนี่ยพร้อมกับบรรยากาศดีมากๆนะ เดินให้สุดเดี๋ยวเราพาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ที่เราเดินนี่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะ
ก็ ช่วงนี้ก็หลังจากนี้นะคะ ก็อาจจะโดนน้ำท่วมนะคะ ได้ผลผลิตน้อยนะคะ ก็จะมีราคาสูงขึ้นนะคะ ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวนะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ สินค้าเกษตรกรนะคะ ชาวสวนชาวไร่เรานำมา ขายท่านเองเลยนะคะ ราคาก็จะถูกย่อมเยานะคะ ส่วนท่านที่มาหาอาหารเช้ารับประทานนะคะ ก็ขอเชิญลงมาที่ในแพนะคะ ในแพเราจำหน่ายอาหารพร้อมทานนะคะ มีหลากหลายค่ะ มีข้าว
เดินมาจนถึงสุดแพนะ สุดแพก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีร้านกาแฟสด นะ ใครที่ ชื่นชอบความสงบนะ เดินมาให้สุดแพเลยนะ มีที่นั่ง ชิลๆเลยนะ เนี่ย ตอนนี้ก็สุดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศร้านขายของที่อยู่ฝั่งขวามือหน่อยนะ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะ ช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำเยอะนะ เป็นฝนตกด้วยนะ น้ำมาจากเหนือด้วยนะ จุดประชาสัมพันธ์เรือนะ
ค่ะหรือท่านที่สนใจจะล่องเรือนะคะ
เนี่ยเป็นตารางเรือท่องเที่ยวนะ
เราก็มีเรือบริการจะออกรอบเช้านี้ 10:30 นะคะ
รอบแรก 10:30
จะล่องไปวัดสุข
รอบสุดท้ายรอบ
วัฒนารามค่ะ
บ่าย 2:30นะ
ถึงวัดบางระกำนะคะ
ค่าโดยสารถ้าเป็นเด็กก็ 30 บาทผู้ใหญ่
ก็จะใช้เวลาในการล่องเรือไปกลับชั่วโมงครึ่งนะคะ
70 บาทนะ เวลาในการล่องเรือชั่วโมงครึ่งนะ
ออกเรือออก 10:30 ค่ะมาถึงเที่ยงค่ะ ก็ระหว่างที่ล่องเรือก็จะมีมัคคุเทศก์คอยแนะนำให้ท่านได้ชมวิวทิวทัศน์ของฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะคะ ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะของ
โน่นนะอันนี้คือเรือที่จะพาล่องนะ
ริมปากน้ำ
ก็สำหรับคนที่มารับประทานอาหาร
แล้วก็เมื่อถึงวัดสุข
มาท่องเที่ยวนะสามารถมาล่องเรือได้ด้วยนะ
วัฒนารามนะคะก็จะให้ท่านได้ขึ้นไปกราบหลวงพ่อพุทธทีปังกรค่ะ
เดินมาจนสุด ทางที่เราพาเดินมานะ จะเจอจุดขึ้นเรือนะ
พระศรีอริยเมตไตรนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูต่อนะ
แล้วทางวัดจึงจัดให้มี
เดินกลับมาตรงฝั่งตรงข้าม กับที่เราเดินนะ ฝั่งนี้ก็ของขายเพียบเลยนะ สรุปว่ามีของกินทั้งสองฝั่งเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวน่านั่งหลายร้านเลยนะ เป็น บรรยากาศแบบ ชิลๆเลยนะ ริมแม่น้ำท่าจีน แพ อยู่ตรงริมแม่น้ำท่าจีนเลยนะ <laughs> ตะโก้ ข้างล่างเป็นน้ำล้วนๆเนี่ย มีที่นั่ง ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดที่เป็นต้นโป๊ะที่เราพาเดินดูรอบแรกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะไป อุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรือตรงฝั่งนู้นหน่อยนะ น่ากินมากๆนะ เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเล้งแซ่บก็มีนะชามละ50 บาทบวกกับบรรยากาศแบบดีมากนะ ก๋วยเตี๋ยวริมน้ำที่แท้ทรู ริมน้ำจริงๆนะ มาเยอะมาก <laughs> ค่ะ
ค่ะมาทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
เนี่ยมาเป็นขบวนเลย
บางทีเขาพายเรือออกไปแล้วก็ไปจอดเก็บได้เลย
ค่ะ อันนี้เก็บไม่ทันแล้ว <laughs> ไปแล้วนะ นี่มาเป็นขบวนเลย มาเป็นแพเลย ไปแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยนะ แนะนำเลยนะใครที่เดินทางมาท่องเที่ยว แถวแถว บางเลนนะแถวบางเลนนครปฐมนะ หรือว่าเดินทางออกมาจากพื้นที่ในกรุงเทพก็มาไม่ไกลนะ20 โล มาทางเส้น ศาลายานะ มาทาง พุทธมณฑลสาย 4นะม.มหิดลนะ ถ้ามาจากฝั่งถนนบรมราชชนนีนะ ออกไปแล้วโอ้ปลา เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวริมน้ำที่แท้ทรูเนี่ยริมน้ำจริงๆเลยนะ บรรยากาศสุดยอดเลย แม่น้ำท่าจีน เป็นเส้นเล็กต้มยำนะ เราเห็นราคาเขาเขียนไว้50 บาทนะ ใส่เครื่องเยอะมากนะ ลูกชิ้นใหญ่ๆ แนะนำเลยนะสำหรับคนที่ เดินทางท่องเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพนะแล้วก็ชอบเดินตลาดน้ำแนวริมน้ำแบบริมน้ำจริงๆนะไม่ใช่ริมน้ำแบบไม่ใช่น้ำขุดไม่ใช่บ่อขุดนะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะ ก็แวะมาดูเลยตลาดน้ำวัดลำพญา ของขายของกินเยอะมากนะ แค่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ